สวัสดีครับผมอยู่กับผม Ninety Bomber คลิปนี้นะครับผมก็เป็นคลิปรีเมคหนึ่งในรถถังที่ใครหลายๆคนที่เล่นอเมริกันเขาจะไม่เอานะครับก็และอย่างหนึ่งคือรถซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่ส่วนตัวผมชอบนะครับผมเพราะว่ามีประวัติกับมันคือ มีใครจำวันเด็กได้บ้างที่เราไปปีนรถถังปีนยานเกราะเล่นอันนี้คือคันที่หนึ่งหนึ่งในรถที่ผมได้ไปปีนก็คือรถซีรีส์ เอ็ม หกสิบ นะครับซึ่งโอเคไอ้คันที่พวกคุณเห็นกันอยู่ก็คือ เอ็ม หกสิบ เอ หนึ่ง risep ก็จะเป็น เอ็ม หกสิบ ตัวแรกของอเมริกานะครับผมที่ได้ทำการอัปเกรดซึ่งโอเคสิ่งที่มันให้มามีอะไรบ้างนะครับก่อนอื่นเลยดู tier list ของมันก่อนว่าอยู่ตรงไหนซึ่งคันนี้นะครับผมจะอยู่ตรงนี้ อ่ะซึ่ง เอ็ม หกสิบ เนี่ยในเกมนี้นะมันจะมีอยู่หลักๆอยู่สามชาติก็คือของอเมริกา ของไต้หวันแล้วก็อิสราเอล แล้วก็จะมีของอิตาลีที่เป็นตัวพรีเมียม นะครับอยู่ไหนวะ อ่ะนี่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  ซึ่ง เอ็ม หกสิบ ตัวนี้นะครับผมก็ เหมือน เอ็ม หกสิบ ธรรมดาธรรมดาเลย แค่มันเป็นตัว เอ หนึ่ง แต่ว่าไส้ในเป็นตัวธรรมดานะครับ แล้วก็มีของตุรกีที่ สองร้อยกว่าเหรียญ อยากได้เหมือนกัน โอเค เอ็ม หกสิบ เอ หนึ่ง risep แรงหกสัญชาติอเมริกัน Battle Rate แปดจุดเจ็ด อาวุธประจำตัวรถนะครับผมก็ เอ็ม ทู Browning เวอร์ชันรถถังกระสุนเก้าร้อยนัดเป็นปืนของผวนะครับผมอยู่ตรงนี้ เจ็ดจุดหกสอง เอ็ม สองสี่ศูนย์ Bravo หนึ่งกระบอกเป็นร่มแกนกระสุน หกพัน นัด สมูทบอลเอ้ยอันนี้ไรเฟิลหนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตร เอ็ม หกสิบแปด ขนไปได้หกสิบสามนัด First Stage สามสิบสี่ Smoke สิบสอง ลูกยิงออกทีละสี่ อัตราการหมุนป้อมปืน สิบเก้าจุดหนึ่ง องศาต่อวิ มุมกด ลบสิบ มุมเงย ยี่สิบ อัตราประจุกระสุน เจ็ดจุดเจ็ด วิ เป็น basic อัพเต็ม เกราะนะครับผมตรงตัวถังด้านหน้า หนึ่งร้อยแปด ด้านข้าง เจ็ดสิบ ด้านหลัง สี่สิบ ป้อมปืนด้านหน้า สองร้อยสามสิบ ด้านข้าง สี่สิบเก้า ด้านหลัง ห้าสิบเจ็ด แล้วก็ อี ไอ เอ นะครับ Kinetic กันได้ ห้า มิล ลูกเคมีกันได้ สามร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งใครที่มาเล่น แล้วก็อาจจะสงสัยว่าลูกเคมีคืออะไรวะ ไม่เคยได้ยินมาก่อน ซึ่งลูกเคมีนะครับผมก็ เป็นกระสุนประเภทที่จะทำลายข้าศึกโดยการที่ ไม่ได้เจาะตรงๆเหมือนกระสุน kinetic kinetic ก็คือพวกกระสุน เอ พี อะไรพวกนี้ เค เคมีในเกมนี้นะครับผมก็หลักๆจะมีอยู่สามตัวก็คือ Heat เอช อี แล้วก็พวกจรวด หลักๆเออ H ด้วย H ซึ่งกันได้นะครับผมสามร้อยเจ็ดสิบแต่ว่าถ้าเกิดเราเจอ tandem แล้วก็ซวยแค่นั้นเอง อืม โอเค พลรถนะครับผมสี่นายจะมีผบพลปืนพลบรรจุพลขับผบคุมปืนหลักได้ น้ำหนัก ห้าสิบสามจุดสอง ตัน แรงเครื่อง เจ็ดร้อยห้าสิบ แรงม้า ครบรอบที่ สองพันสี่ร้อย Max Speed สี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไส้ในของมันนะครับ ก็ตามนี้มี Night Vision มี Range Finder มี อี เอส เอส กระสุนนะครับผมก็เหมือน เอ็ม หกสิบ ที ที เอส โอเค เอ็ม หกสิบ เอ หนึ่ง risep นะครับผม ใครที่เล่นอเมริกันอยู่ ซึ่งแน่นอนแหละว่าไม่ได้มองสายนี้เป็นหลักอยู่แล้ว ไม่ได้เหมือนผม ไอ้พวกบ้า <laughs> ตอนที่ผมเล่นอเมริกันก็เอาคันนี้ก่อน แล้วค่อยมาเอาเอบราม ซึ่งส่วนตัวนะครับผมก็เล่นเหมือน เอ็ม หกสิบ ที่เคยเคยเล่นมา เล่นเหมือน Centurion เพราะมันก็อืดพอๆกัน ปืนก็พอๆกัน เกราะก็พอๆกัน มุมกดพอๆกัน ซึ่งโอเค เอ็ม หกสิบ ใน rate นี้เนี่ย ตัวไหนดีที่สุด ในมุมมองของผมนะครับผม ในมุมมองผมนะ เอ็ม หกสิบ ที่ดีที่สุดใน rate นี้จะเป็นของอิสราเอล ก็คืออ่า ไหนวะ นี่ เอ็ม หก มากาโชก เอ็ม ซึ่งโอเค แล้วของไต้หวัน ไต้หวันมัน ที ที เอส เลยนะ ก็ ก็ใช่ที่มันเป็น ที ที เอส แต่ว่าสเปคกระสุนนะครับผม ก็เหมือนกับ risep แค่มีเลเซอร์ มี thermal แต่คันนี้มีเหมือนกันกระสุนคนละตัว แต่ว่าเจาะเบากว่าด้วย แต่ว่ามี อี อาร์ เอ แค่นั้นเลย ซึ่งโอเค แล้ว เอ็ม หกสิบ risep เนี่ย มันยังไหวไหมกับยุคปัจจุบัน ก็ แปดจุดเจ็ด อัพ tier เก้าจุดเจ็ด ก็อ่า สอง เค ไม่ไหว แต่ถ้าเกิดตานั้นเราเป็น top ห้อง ก็มีลุ้น มีลุ้นอยู่ แต่ถ้าเกิดเราเจอ low tier ด้วยก็สบาย แต่ก็ไม่ได้แปลว่าไอ้พวก low tier มันยิงหน้าเราไม่เข้านะครับ เพราะว่า แปดจุดสาม แปดจุดศูนย์ บางคันมีกระสุน เอ พี เอฟ เอส ดี เอส ใช้แล้ว ซึ่งมันเจาะแรงอยู่แล้วล่ะ รถ rate แค่เนี้ย รถทรงอย่างเงี้ย เหล็กล้วนหุ้มทั้งตัวเนี้ย มันไม่มี composite โดนอะไรก็ตายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม เจอกัน gameplay let's go บึ้ม แทมโหลดกระสุน ซ้ายมีคน บี เอ็ม พี เรียบร้อย โหลด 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 C โดนแคป B โดนแคป อะไรเนี่ย แทมเหรอ คอมมานเดอร์ กันเดอร์ ถังน้ำมัน ไม่โดนลังกระสุนวะ เรียบร้อย ทำสาม เยี่ยม มาเดอร์ ลิคูเช อะไรวะเนี่ย เออ What the fuck โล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 
果たして来るのだろうか。
ต่ำไป อะไรอะคูกระบิด ยิงมัน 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 เรียบร้อย อืมอืมอืม แล้วเพิดวัน โผล่มาดิ ห้าวเปล่า ห้าวเป้งเปล่า มา กูดันมาหามึงแล้ว มาดิ เรียบร้อย อืม เจอแล้วหนึ่ง รีบหลบ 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 ได้อยู่ เสียงรถด้านหน้า โอ้ไวยังวะ สวย เอ็ก เอ็ม ยิงมาเลย โอ้มาดิวะ นั่นแหละ มีอีกไหม เข้าเมืองไปช่วย อาโล ฮัลโหล มีใครไหม สโมก ออกไปแล้ว หักซ้าย เคลียร์ ปึ๊บ อัดตูด โลกระสุน มีใครกำลังมา แม่งเอ้ย
โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างกับรถคันนี้ก็หวังว่าจะถูกใจกันนะครับผม ก็ตามที่เห็นนะครับ คือมันยังไหวอยู่ ถ้าเกิดเราเจอ tier เดียวกันนะครับ แต่ว่าพออัพ tier ไปเจอ เก้าจุดเจ็ด เจอ Leopard สอง เค ก็ปวดหัว <sighs> โอเค ตามนั้น ก็ถ้าชอบนะครับผมฝากกด Like กด Share กด Sub ให้ด้วย แล้วก็เจอกันใหม่
คลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้ย